จากนั้นค่ะแค่เลก็จะปิดฝานะคะ ดองไว้ค่ะ 2 วันนะคะ ก็ได้กินแล้วค่ะ 2 วัน 3 วันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูมะม่วงเบาดองเกลือ ช่วงนี้มะม่วงเบาทางภาคใต้เนี่ยออกเยอะมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บถนอมนะคะ เอาไว้กินให้นานหลายวันนะคะ เพราะว่าถ้ากินแบบลูกสดๆแบบเนี้ยทานไม่ทันอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาดองเกลือกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็นำน้ำมาใส่กระมังนะคะ เพื่อที่จะทำการแช่แล้วก็ล้างยางมะม่วงเบาเนาะ ใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ เพราะว่าแค่เลยใช้เป็นเกลือเม็ดเนาะ ไม่ได้ใช้เกลือป่นนะคะ ตรงส่วนนี้ใส่เกลือให้เยอะได้ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องล้างออกค่ะ เกลือตรงส่วนนี้จะช่วยดึงความเปรี้ยวของมะม่วงออกนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการผ่ามะม่วงเบานะคะ ลงไปแช่ในน้ำเกลือได้เลย ผ่าตรงจุกเข้าออกแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ผ่ากลางลูกแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ งัดเม็ดเขาออกด้วยนะคะ มะม่วงที่เอามาดองเกลือเนี่ย ใช้เป็นมะม่วงที่ไม่แก่นะคะ ข้างในเขายังเป็นเม็ดอ่อนๆอยู่นะคะ จะอร่อยนะคะ จะอร่อยกว่ามะม่วงเบาที่เขาแก่แล้วเนาะ นี่ค่ะ บ้านใครที่มีมะม่วงเบาเยอะนะคะ ทานไม่ทัน ก็สามารถเอามาดองด้วยวิธีนี้นะคะ ที่เคเลให้ไปเนี่ย ทานคู่กับพริกเกลืออร่อยนะคะ สามารถทำขายได้อีกด้วยค่ะ นอกจากมะม่วงเบาแล้วมะม่วงเปรี้ยวอื่นๆก็ดองวิธีเดียวกันเลยนะคะ เช่นพวกมะม่วงป่าค่ะ ดองเหมือนกันได้เลย นี่ค่ะ หลังจากเราปอกมะม่วงเบาแล้วก็แช่น้ำเกลือแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าหากว่าอันไหนใหญ่เกินเราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เวลาทานจะได้ทานได้ง่ายๆ ทานได้สะดวกเนาะ จะได้ไม่ใหญ่เกินนะคะ แค่เลจะแช่ในน้ำเกลือแบบนี้ทั้งหมด 1 คืนค่ะ ส่วนใครที่ รีบนะคะ ก็ต้องแช่อย่างน้อยทั้งหมด 5 ชั่วโมงนะคะ 5 ชั่วโมงก็ได้แล้ว แต่ถ้าใครมีเวลาก็แช่ไปเลยค่ะ ทั้งหมด 1 คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะนำมาล้างน้ำทำความสะอาดกันนะคะ ค่ะ นำไปแช่ 1 คืนเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือมะม่วงเบาที่เราแช่ไว้ทั้งหมด 1 คืน แช่เกลือไว้นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะนำมาล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดออกเลยนะ สังเกตเห็นไหมคะว่าฟองเขาจะขึ้นเลยนะคะเนี่ย พอเราแช่ไว้ข้ามคืนเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวนำมาล้างน้ำเปล่า 4-5 รอบเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้มือบีบๆแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเวลาล้างก็ใช้มือบีบๆด้วยนะคะ เขาไม่แตกไม่หักนะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือไว้เนี่ยเขาจะนิ่มแล้วค่ะ ค่ะและนี่ก็คือมะม่วงที่เราล้างเกลือออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาแช่น้ำปูนใสอีกค่ะ ใส่น้ำปูนใสให้เต็มเลยนะคะ แค่เลจะแช่น้ำปูนใสนะคะ ทั้งหมด 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่มะม่วงดองเกลือของเราจะได้มีความกรอบเนาะ เมื่อเวลาเราเอาออกมาทานและยังสามารถทำขายได้อีกด้วยค่ะ ค่ะเราก็ใส่น้ำปูนใสให้ท่วมแบบนี้เลยนะคะ แช่ไว้เลยค่ะ 2 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงนะคะ ในระหว่างที่เราแช่น้ำปูนใสให้กับมะม่วงเบานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำเกลือเพื่อที่จะทำการดองมะม่วงกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือน้ำนะคะที่เราจะทำน้ำเกลือเพื่อที่จะดองมะม่วงกันเนาะน้ำ2 ลิตรค่ะหรือว่า 2,000 ml นะคะ ของดองนะคะเราต้องใช้เกลือเม็ดค่ะนี่ค่ะแค่เลยจะใช้เกลือเม็ดจะไม่ใช้เกลือป่นเพราะว่าเกลือป่นส่วนมากจะมีไอโอดีนสูงถ้าเราใช้เกลือป่นที่มีไอโอดีนสูงไปดองของดองเนี่ยจะทำให้ของดองนิ่มนะคะเกลือป่นเหมาะสำหรับอาหารที่ปรุงแล้วก็ขึ้นโต๊ะพร้อมทานเท่านั้นค่ะถ้าของหมักของดองเราจะต้องใช้เกลือเม็ดนะคะ ใส่เกลือเม็ดลงไปค่ะ เกลือเม็ด6ช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายทั้งหมด2ช้อนค่ะ ต่อน้ำ2ลิตรนะคะหรือว่า 2,000 ml ถ้าใครนะคะไม่ชอบน้ำแบบนี้นะคะก็ลองชิมได้ค่ะตอนที่ว่าน้ำสุกเนาะขาดเหลืออย่างไรหรือว่าต้องการให้เค็มเพิ่มกว่านี้ก็สามารถเติมได้นะคะ ค่ะเราก็จะนำน้ำเกลือนะคะมาต้มให้เกลือละลายหมดแบบนี้ค่ะเมื่อเกลือละลายแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยแล้วก็จะพักไว้ให้เขาเย็นก่อนที่เราจะนำไปดองเกลือกันนะคะ ค่ะพักไว้ให้เย็นเลยค่ะเย็นสนิทเลยนะคะ เมื่อน้ำเกลือของเราเย็นสนิทมะม่วงที่เราแช่น้ำปูนใสก็ครบเวลาพอดีค่ะ ค่ะและนี่ก็คือมะม่วงนะคะที่เราแช่น้ำปูนใสไว้2ชั่วโมงกว่าๆเนาะเมื่อแช่น้ำปูนใสเสร็จเราก็นำไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดเพื่อให้หมดกลิ่นปูนใสอีกสัก 1-2 รอบนะคะก็มะม่วงก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเกลือที่เย็นแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ กรองด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อมีเศษผงเนาะ จากนั้นค่ะแค่เล็กก็จะปิดฝานะคะดองไว้ค่ะ2วันนะคะก็ได้กินแล้วค่ะ2วัน3วันนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการทำมะม่วงเบาดองเกลือง่ายๆนะคะสามารถทำขายได้เลยนะคะบ้านใครที่มีมะม่วงเบาเยอะเนาะนอกจากมะม่วงเบาแล้วมะม่วงเปรี้ยวอื่นๆก็ทำวิธีเดียวกันเลยนะคะหลังจากนี้2วันถึง3วันก็เอาออกมาทานคู่กับพริกเกลือได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราเปิดฝากระปุกทานแล้วนะคะก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะในส่วนที่เหลือค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเคลด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ